ป้าไอ้หมอนเห็ดน้ำซุปแซ่บ
มามาพี่น้องวันนี้
อะไรใด
มากินข้าวปุ้น
น้ำซุปน้ำหน่อไม้
ข้าวปุ้นน้ำงัวเออน้ำหน่อไม้เออนี่ นี่ นี่เนื้อ
ของเจ้าเอาจากอันแม่
นี่อ่ะข่อยเอาสองจับกับพ่อดอกข่อย
สวยจ้ะ
เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากิน เอิ้นพี่น้องมากินแม่น้อยแฟมิลี่อ้นน้อยมาน้ำลังก็กินน้ำลังไผมาก่อนกินก่อน
เผื่ออ้นน้อยสิมา
เพื่อมันสิมาจักยามไหนเออพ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 อบ่ใส่ร้ายแม่สิกินบ่เบิด
เนาะ
เออ
บ่หมดเนาะไอ้หมอน
เหงื่อบ่ใส่ร้ายไปนั่นเครื่องหนึงในเต็มมือเจ้าค่ะ เออ
น้องลุงเด้
ทำนั่น
ปุ้นปลาดุกบ่
อืม หุ่นปลาดุกในใดข้าวปุ้นน่ะ
ข้าวปุ้นปลาดุก
ข้าวปุ้นน้ำงัว
น้ำงัวนี่
ข้าวปุ้นน้ำงัว มาเด้อมาเด้อมากินแซ่บๆมากันเด้อลูกหลานเพื่อนมิตรสหายภายในและต่างประเทศ <laughs> เอากินพี่น้อง
มาพี่น้องมาไอ้หมอนเพิ่นเลี้ยงอันนี้พี่น้องเอ้ย
เรื่องข้าวปุ้น
น้ำ
น้ำงัว
น้ำงัว
กินน้ำมือบ่ได้เห็ดกินจักเถื่อ
เออนัวคักเลยไอ้หมอนน่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บนัวนัว
ใช่เลย
เนี่ยเผ็ดเนี่ย
เอากินนะแม่ต้องนะแม่ลูกต้องนะแม่ เฮ็ดให้เลยค่ะ
จดจะรดดูเลย
มาเบิดฮะ แรงฮะ เอาไปจ่ายเงินไปอยากกิน บ่ชื่อครับ จ่อยมันแล้วจ่าย
ใส่งาดำๆมัน
ทำไม
จ่อยฮะมันสิเมาคือ
แล้วบ่มาเอาหนัก มาเอาแล้ว
เอาบ่กินบ่ เขาบ่ได้บ่นดอกเนาะ
เขากินถ่ายทำแล้วเขาจึงสิกิน
เอ้าไม่ขนี
แม่นั่งคิดผู้เดียวตลอด
ไม่ขนี
ฮะ ไม่เพียงก็
ไม่ขนีโอ้ย
ไม่ขนี่
นี่เป็นผู้หักผู้แพงมันดมมาจูบ
เอ้าดมก็บ่ได้
กินข้าวปุ้นนั่น
เอาเตี้ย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 ประโดดอีกข้างนะนี่แน่
โอ้ยทุกอังเลย
โอ้ยบ้าไม่ใหญ่
ใช่ข่อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
บ่มีซิสู้ซิซี่เลย
เนี่ยคือทิชชู่
เอ้า ใส่เห็ดให้จะบอกของข่อยบ่นี่
ของเจ้าแล้วนะ
ไอ้น้อยเอาจานของเห็ดให้
ยังมีเยอะนะแม่เอ้ยกินรถ
เขายังบ่อยากเขาอ่ะ
ยังบ่เยอะยังเมื่อย
อยากก็มานั่งแน่ตัดผมล้อหล่อใส่ข่อยมื้อนี้
สาน้ำจนเมื่อย
แล้วก็สิหาเมียบักน้อยอยู่นี่
หามารถหามารถเอาให้เบิด
เอาหมด
แม่ห้างแม่ไม้ลูกสองลูกสามเอาเบิด
โอ้เนาะ
เห็นแม่อยู่บ่นี่ไอ้น้อย
ไม้ค่ะ
แต่ข่อยน้ำข่อยอาบได้ข่อยว่าสิ
เห็นคนละครึ่งค่ะ
เอา เห็นบ่
เออโอเค ป้าเห็ดอาลาดอยู่เพ้นแต่ได้เห็ดจือคืออยู่
มักคาร่าโอ้ย
มียังเพชรบ่ เพชรบ่น้อย
เฮาย่ำมากอันนี้
กัดบ่เพชรบ่
เพราะทางนั้นกินคือบ่อยาก
ทำไงบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
นัวเลย
หอนเลยพัดลมกับผม
กะปิอันนี้ก็แซ่บแซ่บ
เป็นอย่างเงี้ย
ลากทะลุลุกหมดแล้ว
มาคาราออกหมดแล้ว
ไม่โอ้ยมันเหือนะมันห่อนเลย มาเด้อมาเด้อกินเนี่ยกระปุ้นน้ำงัวเด้อลูกหลานเด้อแซ่บแซ่บ
เอื้อยเฮ็ดให้กินพี่น้องขมกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายให้ร่ำรวยเฮงๆ
ปัดจะต้องนั่งอยู่หน้าพัดลม
สาธุ
ปังๆเนาะเอื้อยเนาะ
สาธุ <laughs> พระเจ้าให้พร
มันไหลนองทองไหลมา ไหลยาวคือเส้นข้าวปุ้นเด้อบอลเลย
ต้มเปื่อยค่ะเลย
อืม
นะ
อืมนัวอะไร
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
เออโอ้ยมีแห้งเลย
เออเตาพัดลมมาสิ
อืมให้มันตายก็ได้หลายคน
มันมีฮอตนะ
กะปินี่แอบหนึ่ง13,000แซ่บแซ่บ
อืมนัวนะกะปิอันนี้นะพาบัวนี่ ซื้อกันเท่ากัน
อยู่นี่แหละไอ้บอลจะเอาแบบไม่แซ่บนะ
อ้าวมันคือบ่ปิ่น
เดี๋ยวก่อน มันจะมาไหน
พัดลมมันยังมอนแต่ค่อยๆเลย
แมงวันเขียว
โอ้แต่มันสายด้วย
น่ะเอ้ยไผสิกล้าคีบอันนี้
เสื้อล่าได้อย่าคิด
โอ้โห
ไม่ใช่กล้าคีบมันเจ้าดอก
ใช่ก็บ่ได้ได้ถือกันนะได้ขนาดนั้น
ถืออันนั้นเด้อถือขากล้องเด้อ
โอ้ยมีแห้งเด้
มีแห้งเด้อ
บ่ตายแล้วบัดนี้
อ่ะก็พอตาย
คันในห้อนก็ห้อนโพดเนาะคันในตกก็เกินไปอยู่สั่นซะ แล้วมากินแม่น้อย มันเศร้าอันนั้นห้อนแล้วมันบ่แซ่บได้กินความห้อนนี่ได้
บ่ยากยังวะ
คือบ่อยาก
เขาอุ่นเอากับเจ้ากะ เรื่องนวลผ่านได้เรื่องนวลแล้ว
เขาพูดน้ำใสบ่
แซ่บๆเลย
เอาไปรถดี
จักมันยังอันหมักเข้ามาในถ้วยเนาะเบิดอันหนึ่งอันหนึ่ง
ผู้นี้กันแล้ว
อืดบ่มานั่งกินอยู่ผมใหม่ นี่ข่อยยังว่าข่อยสางออกได้นี่ตะกี้แห้งบ่นั่งบ่ได้เลยเฮ็ดทึมอยู่จักน้ำจักอีหยัง
งูไล่เด้
ตลาดหันถ้วย30,000
นั่นแหละ
ไผมาหักต้นมึงย่อมข่อย
น้ำทำไมเนาะ
กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นน้ำไผ่มานี่
โอ้ยแม่ แม่
ได้มาแต่ใช้เลยนะ
โอ้ย
บักโกโก้
มาอุ่นๆน้อยตัวดำอันนี้นะของนางอ้นอ่ะฮะ
งามคือเจ้ามันเห็นไหม
โอ้ย
คนงามมากแล้ว
ตัวแขนนี่ก็เห่าเขาโอ้ย
ก็มันได้มาอยู่พี่นั่นมันกัดเป็ดกัดไก่เขาก็เลยได้มาอยู่พี่
โอ้ย บักโอเลี้ยง
มันใหญ่อยู่เนาะ
มาเมื่อกี้ผัดบ่เห่า
มันตันหัวนั่น
เฮ้ยชาวคนหล่อเลย
ย่างขามอ้อมพุ่นแหละ
คนหล่อเลย
เลี้ยงมันได้
เอาโต้มัน
อะไร
กกโกโก้
เออคือฝรั่งเนาะหมาเนาะ
เคยเห็นอยู่แย่งมัน
เนี่ย มันจะคือหมาฝรั่ง
มันงาม คนรอเนี่ยชาวคนรอ
มาลูกสวด
หมาลูกซอก
เบาแห้งเอาแห้ง
มักคนได้หมานี่เลย
ตาตาดูจะเอามาแต่ไสมาลาวเฮา
อ่าน
มันมักคน
นี่บ่
เฮาหยอกเพิ่นไปเช้านี่เนาะแม่เฮ็ดกระปั้น
มาแล้วคนนี้นะมาพันใหญ่
เฮ็ดกระปั้นสิสัตว์เพิ่น สัตว์บ่ทันได้ฮอดจ้ะแม่ล้มอึก่อนแหละ เพิ่นหยอกขึ้นโกโก้บึ้มบ่ทันได้ฮอดจับกระปั้นน่ะล้มอึก่อนแล้วเพิ่นน่ะ
เอ๊ะแล้วว่า เฮาเอาน้ำปลาลงให้อีแป้งนัวน่ะของเอาแป้งนัวสองถุงผมไปเปลี่ยน
อีแป้งนัว
เออน้ำแป้งนัวเรียกว่ากระดูก
เฮ้ยมากินไก่
เออนั่นแหละคอยว่าบ่อยากได้ก็ได้
เพิ่นเจ้าขอยเฮ้ยจะบ่เอาบ่มาลูกมาเจ้าหลายๆบ่
เมื่อเช้านี่นางแล่นไก่
กินเบิดคู่โตได้มาบิลงเลย
มาเพิ่นนั้น ขี้ไล่บ่งามก็บ่
โอ้ยร้านอยากได้
เขาเลี้ยงมานี่มีแต่ตัวงามนะเขาเลี้ยงลูกอีดุกดิกเนี่ยมีตัวงามมันหักไม่จะโดดต่ำมัน
คือว่าอยากได้แท้ๆไปคุณเมื่อลูก คุณเมื่อถอไว้ไว้
เอาส้มทรายไปใส่
มันบ่มากินข้าวเพลเลยมื้อนี้ค่ะ
โอ้เห็นเทคานเลยเด้เขาเห็ดดวงเลยไปจัก
แม่แล้ววะ
แล้วก็ไปเผาถ่านเนาะ
เขา มันสิแล้วยังน้อยเดียวนึงคือว่า
แม่ โอ้ยเอ็งทมฐานน้อยเดียวนี่ดอก
คือทมคู่มือแท้
มันบ่พอ
มันรู้บ่
เออ
จูดแล้ว
ต้องใส่หลายๆเออ
ใหญ่อึงเติงอึงเติงขึ้นเนาะอีหมก
ใช่เลยข้าวหอม
อีเขาหอม อีหมกไปน้ำแม่มันเลยเนาะ
ไอ้น้อยไปหิวทงกระเพนมให้แม่เนี่ย
อีหมกอยู่น้ำแม่มันเลยเนาะ
เอออีหมกมันก็อยู่น้ำแม่มันได้
เย็นน้ำใส่เด้อมันมีแต่น้ำแข็งเย็นน้ำใส่
อยู่น้ำแม่มันได้อีหมกได้
กินน้ำเย็น
แม่ แม่แม่ข้างหมอกบ่เนี่ย
เออ แม่นั่งหมอก นั่งหมอกอยู่กรุงเทพ
ได้ผัวเนาะ
ข้าวคนงาม ข้าวฝรั่ง
ร้านมันอยู่ไม่เท่า
มันก็ได้ผัวดีเด้
อืม โชคดีของมันไปเนาะ
ตะลุงไปเป็นผู้สาวใหญ่เลยเนาะลูก เฮาบ่ทาไม่เฒ่าเลยป้าจนบ่จือ
สิคุยนาง นางสิคุยเด้อ บอกก่อน
ยิ้มยาก
เดี๋ยวเงินยากนะนางลุง
เสือยิ้มยาก
แต่อย่ามัน เอาหยอกมันซื่อ
แนมยังเตี่ย
น้ำใส่ได้บ้าง
ฮะ
ยามคนขี้ข้านอาบน้ำคนเหม็น
โอ้ กล้าเว้าปลาดุกเพื่อนเธอคอยเบิดเลยผู้
นั่นแหละ
สิซักอยู่แต่เสือ
ยังไปอาบน้ำเลยขึ้นแต่น้องปลาไปมา
เอออาบจะงาบกว่ามันคำมันมืดกว่าตัวเธอ
แซ่แฮงเตอร์ให้ดอก
ป้าสิว่าจะเอาข่อยไปเสียให้เธอ
อาบแล้ว แล้วก็ไปตัดผม
เรื่องกว้างเลยเด้เนาะ
มากับตัดอีมากับอาบอี
อาบแล้วก็เมียน
มือแรงก็อาบอีก
บนอยู่บนนอนนะปัด เอาออกมาสักให้มันแดดอ่ะ
จังหวะเองหันกระสักเครื่องร้านมื้อนี้มื้ออื่นละเครื่องตัวเองแล้วอัน
ผลบางใดอยู่เนาะ มันแดดมาเลยเนาะ
แล้วในเครื่องร้านน่ะ จังหวะเห็นแดดมื้อนี้มีแห้งยาวยาว มื้ออื่นนี่มันเครื่องแม่เท้ามื้ออื่นนี่มื้อนี้ละเครื่องร้าน
จะเมื่อยน้ำหยกเจ้า
เมื่อยแล้วจะเห็นอะไรนะ
อันนะฮะผู้เฒ่าเลี้ยงลูกอะนะฮะ
โซ่น้ำร้านแหละเจ้านะ
เออ ท่านบ่สักผัด เห็นว่าเขาโอ้ยสะผัดข้าวคือกบแต่ร้านยายนี่เขาว่า
เจ้าอันเดียวกันแล้วคณะสาวอันปล่อยสาวจีบนะ โซ่น้ำร้าน
แต่ลานเนาะ
คัน อันนี้เขามาลูก คันเฮาบ่เฮ็ดผัดจักเขาสิเฮ็ดให้เฮา
ปีใด ปีนั้นเรียก
คืออัน
ลูก
ร้าน
นี้ยังว่ามันใหญ่แล้วมันซักเอาเองอันนี้
ผู้นั้นลูกผู้นี้แบบว่า
โอ้ยผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งออก
ก็เห็นอีนเมื่อแล้วมันบ่เห็นออกเห็นออกมาถ่ารถในคิวอะ
มาแล้ว
มาแล้ว
แล้วก็ซักผัดไปนั่งใกล้หมู่ผัดลูกหลาน
มันเห็นคอยแต่คอยเห็นมัน
หมู่ที่เมน
คอยก็ไปเอิ้นใส่เขาไปตลาดเช้า เป็นไม่ซื้อข้าวจีเต็มถุงบางใหญ่บักหลายได้อเมื่อ
มันก็ยังหูคือแนวตอนนี้เนี่ย
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้
น้องมันยังอยู่นอก
อเอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินข้าวปุ้นน้ำงัวมื้อนี้โอเคบาย